กล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่แปดนะครับ ก็จะเป็นแบ่งปันให้เช่าบูชาพระสมเด็จวัดระฆัง สายวังนะครับ ก็จะมีอยู่สามพิมพ์นะครับ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์พระประธาน แล้วก็พิมพ์เจดีย์นะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นเนื้อเบญจสิริทั้งหมดนะครับ ก็จากที่ห่างหายไปได้สักอาทิตย์นะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปลงนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ก็เลยมาแบ่งปันให้นะครับ เพราะว่ามี ในส่วนของ การติดต่อกับบางท่านนะครับ ก็อยากให้แบ่งปัน พระสมเด็จวัดระฆังเนื้อเบญจสิริที่ราคาสามารถ ทุกคนนะครับจับต้องได้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของ อี พี นี้นะครับ ก็ก็ มาดูนะครับ ก็จะเป็น ก่อนนี้นะครับที่ผมเปิดให้บูชานะครับ ก็จะเป็น อี พี ที่หกนะครับ ก็ฝาก ท่านใดนะครับที่ยังสนใจอยู่นะครับ ก็ลองเข้าไปดูใน อี พี ที่หกนะครับ ก็จะ เป็นชุดที่แบ่งให้บูชานะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นราคาองค์ละ สองพัน บาทนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็จะเหลืออยู่ สององค์นะครับ ก็จะเป็นรหัสนะครับ เอ ศูนย์ แปด กับ เอ ศูนย์ เก้า นะครับ ที่ยังเหลือเจ้าของอยู่นะครับ ก็ยังตามหาเจ้าของอยู่นะครับ ก็ลองดูนะครับ เข้าไปดูใน อี พี ที่หกนะครับ ก็มีมีหลังจากที่ผมลง อี พี ที่หกไปนะครับ ก็มี บางท่านนะครับ เราก็ได้คุยกัน เขาก็ทักมาทางไลน์นะครับ บางท่านก็โทรศัพท์มาคุยนะครับ ก็สอบถามคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้อะครับ เรื่องของพระเบญจสิริ ก็จริงๆแล้วที่ที่ผมสะสมมานะครับ ก็ น่าจะประมาณช่วงโควิดนะครับ อันนี้สะสมจริงๆจังๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะมี อี พี หนึ่งที่ผมจะมาทำเป็นที่มา ที่ผมเริ่มสะสมพระเบญจสิรินะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอีก อี พี หนึ่งผมจะแยกมาให้นะครับ ก็ ในส่วนเนี้ยก็จึงเป็นที่มานะครับ ที่ผมเริ่มสะสมมาตั้งแต่ก่อนโควิด ก็ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ก็พอดีว่าช่วงนั้นก็ไปเจอคลิปของอาจารย์โจ๊กนะครับ ที่ทำกับของคุณไตรเทพนะครับ ที่เอาหนังสือจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของสมเด็จวัดระฆังนะครับ เอามาอยู่ในเนื้อหาของคลิป ก็จึงเป็นที่มาว่าผมได้ดูคลิปเนี่ยคลิปแรกจึงโดนบันดาลใจนะครับ ตั้งแต่นั้นก็เริ่มสะสมมาเรื่อยๆ แล้วก็จากที่เราได้ดูคลิปของอาจารย์โจ๊กก็ทำให้เราได้เริ่ม จากสวดคาถาชินบัญชินบัญชรนะครับ วันละจบ ก็เพิ่มเป็นวันละ เก้าหรือสิบจบนะครับ ก็ทำให้ได้พระสมเด็จเนื้อเบญจสิริตามที่เราปรารถนา ค่อนข้างที่จะมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาไปทำแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ อีก อี พี หนึ่งนะครับ ก็ อี พี นี้นะครับ ก็จึงเป็นที่มานะครับ ของการเปิดให้บูชาทั้งหมดนะครับ จะมีอยู่สามพิมพ์นะครับ ตามที่ท่านเห็นนะครับ ก็จะมี พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่จะมี บี หนึ่ง จนถึง บี สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็พิมพ์พระประธานนะครับ ก็จะเป็น บี สิบสอง ถึง บี สิบเจ็ด แล้วก็พิมพ์เจดีย์นะครับ ก็จะเป็น บี สิบแปด ถึง บี ยี่สิบ นะครับ ก็ในส่วนของพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของที่มีชายจีวรนะครับ พระสมเด็จ ที่มีชายจีวรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผมแยกออกมาเป็นของพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด สิบสอง สิบเอ็ด องค์นะครับ แล้วก็พิมพ์พระประธานก็จะมีฐานแซมนะครับ ตรงนี้ก็แยกออกมาอยู่ หก องค์นะครับ แล้วก็พิมพ์ที่สามก็จะเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่สามองค์ แต่ว่าพิมพ์เจดีย์นี่จะแปลกกว่าพิมพ์อื่นหน่อย ทุกพิมพ์นะครับ ด้านหลังจะเป็นประทับตาครุฑหมด ก็คือสร้างโดยวังหน้าชัดเจนครับ แต่ว่า พิมพ์เจดีย์อยู่สององค์นะครับ บี สิบเก้า กับ บี ยี่สิบ ด้านหลังจะเป็นตรากงจักร สองพิมพ์นะครับไอ้สอง สององค์นะครับ ก็จะมีสององค์ที่ด้านหลังตราประทับเป็นกงจักร นอกนั้นอีกสิบแปดองค์ก็จะเป็นตราประทับตราครุฑทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูทีละองค์นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เราจะเริ่มจากของ บี ศูนย์หนึ่ง นะครับ บี ศูนย์หนึ่ง ก็จะเป็น พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ก็จะมีชายจีวรนะครับ เดี๋ยวผมขยับไฟนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น บี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ให้ดูทางกายภาพก่อนนะครับ ก็จะมีชายจีวรด้านเข่านะครับ ก็เท่าที่คือเกือบทุกองค์นะครับ ทุกองค์เลย ผมได้ส่องด้วยกล้องขยายในเบื้องต้นแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวจะให้ดูไปทีละองค์อีกเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็น บี หนึ่ง นะครับ ด้านหน้า จะเป็นหินกังไสครับ ที่ค่อนข้างละเอียด สองสี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ ที่จัดสร้าง ถ้าถ้าเนื้อละเอียดอย่างนี้นะครับ ด้านหลังก็ประทับตาครุฑ นี่จะเป็น บี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ บี สอง บี สอง นี่ค่อนข้างที่จะคมสวยนะครับ บี สอง ก็จะมีชายจีวรนะครับ ข้างหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ประทับตาครุฑนะครับ ท่านใดสนใจองค์ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกโปรโมชั่นให้นะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับ แอดไลน์กันเข้ามานะครับ มาพูดคุยกันก็ได้ครับ นี่ก็จะเป็น บี สาม นะครับ ด้านหน้า องค์นี้สีค่อนข้างที่จะฉูดฉาดนะครับ เยอะ หลังก็ประทับตาครุฑนะครับ บี สาม นะครับ แล้วก็ บี สี่ นะครับ นี่ก็จะเป็น บี สี่ ด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็นูนชัดเจนสวยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ประทับตาครุฑนะครับ ก็จะเห็นเทาะผงตะไบทองชัดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บี ห้า นะครับ บี ห้า สีก็สวยฉูดฉาดนะครับ ก็จะมีเส้นชายจีวรนะครับ ที่เข่านะครับ ด้านซ้ายขององค์นะครับ ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังก็ประทับตาครุฑนะครับ บี หก นะครับ บี หก นี่จะเด่นไปทางสีฟ้าหน่อยนะครับ ก็อย่างที่บอกพระเบญจสิริเนื้อเบญจสิรินะครับ ก็จริงๆเป็นพระประจำวันเกิดที่สร้างขึ้นนะครับ แต่ว่าให้ทุกทุกคนทุกวันสามารถห้อยได้นะครับ บูชาได้นะครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องเลือกเฉพาะสีวันนะครับ แต่ถ้าถ้าอย่างเงี้ยก็จะออกหนักไปสีฟ้าหน่อยนะครับ นี้ก็จะหนักเป็นสีฟ้านะครับ ด้านหน้า เห็นชายจีวรชัดนะครับ เข่าซ้าย ด้านหลังก็จะเห็นประทับตาครุฑนะครับชัดเจน บี หก นะครับ ก็ บี เจ็ด นะครับ บี เจ็ด ก็จะออก ทางสีขาวหน่อยนะครับ หน้านะครับ บี เจ็ด ก็ด้านหลังนะครับอันนี้ก็จะค่อนข้างเก่าหน่อยนะครับ ก็ บี แปด นะครับ เป็นชัดเจนสวยนะครับ นี่หลากสีนะครับ ด้านหลังก็จะมีประทับตาครุฑนะครับชัดเจน บี เก้า นะครับองค์นี้ก็ สวยนะครับนูนชัดเจนนะครับ พิมพ์ทรง หลังก็ประทับตาครุฑนะครับ นี้ก็ บี หนึ่งศูนย์ นะครับ เมื่อกี้ บี ศูนย์เก้า นะครับองค์นี้ก็จะเป็น บี หนึ่งศูนย์ นะครับ จะคะสีนะครับ หลังก็ประทับตาครุฑนะครับ ก็จะเห็นเม็ดทองนะครับ ด้วยตาเปล่านะครับด้านหลังก็จะเห็นบ้างนะครับ ทุกองค์นะครับที่ผม เข้ากล้องขยายมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดู ผงตะไบทองกันนะครับเม็ดทองนี่เราอาจจะเห็นด้วยตาเปล่านะครับต้องมาดูผงตะไบทองนะครับ จากการเข้ากล้องขยายนะครับ แล้วก็องค์นี้ก็จะเป็น บี หนึ่งหนึ่ง นะครับ บี หนึ่งหนึ่ง นี่ค่อนข้างจะเส้นคมชัดสวยนะครับ ถือว่าสวยสวยมากนะครับองค์นี้นะครับ ด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลัง ก็ประทับตาครุฑนะครับ ตอนนี้พิมพ์ พิมพ์ใหญ่นะครับก็ หมดแล้วนะครับพิมพ์ใหญ่ ที่พิมพ์ใหญ่หมดไปแล้วนะครับ บี ศูนย์ หนึ่ง จนถึง บี หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเข้าสู่ พิมพ์พระประธานนะครับ พิมพ์พระประธานก็จะเป็นองค์นี้ก็จะเป็น บี หนึ่ง สอง นะครับ ก็จะเห็นเส้นแซมนะครับหนึ่งเส้นนะครับ เส้นแซมที่ฐานนะครับ องค์นี้ก็จะเป็น บี หนึ่ง สอง นะครับ ก็สวยนะครับ องค์นี้สวยสวยมากองค์หนึ่งนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็ประทับตาครุฑนะครับ องค์นี้ก็ถือว่า เส้นคมชัดสวยมากนะครับ บี หนึ่ง สอง นี้ก็จะเป็น บี หนึ่ง สาม นะครับ นี่ก็เส้นคมชัดเหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นฐาน เส้นแซมที่ฐานนะครับ ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็ บี หนึ่ง สี่ นะครับ อันนี้ บี หนึ่ง สี่ ด้านหน้านะครับ ก็จะเห็นเส้นแซมที่ฐานหนึ่งเส้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวองค์นี้นะครับ จริงๆ องค์นี้ผมบูชา บูชาถือว่าองค์นี้ผม บูชามาตลอดตั้งแต่ที่ได้นะครับ เพราะว่า องค์นี้ผมใช้เป็น น้ำมนต์นะครับ ผมใส่ไว้ในน้ำมนต์นะครับ องค์นี้นะครับ บี หนึ่ง สี่ นะครับ สีเราก็จะเห็นออกจางๆหน่อย แต่ว่าเนื่องจากสีเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่สีที่เขาป้ายนะครับ เป็นสีของหินกังไสนะครับ สีมันเลยยังไงมันก็ไม่มีวันจางครับ ที่จางไปก็คือคราบ คราบคราบของ สิ่งต่างๆนะครับ ที่ติดอยู่บนองค์พระนะครับ ตรงนี้ก็จะจางหายไปนะครับ ก็จะเหลือเนื้อหินกังไสให้เราเห็นได้ชัดเจนนะครับ จริงๆองค์นี้ผมใส่ไว้ใน ขันน้ำมนต์นะครับ อันนี้ผมผมจริงๆผมบูชาองค์นี้นะครับ องค์นี้ผมค่อนข้างที่จะ รักเคารพมากนะครับ บี สิบสี่ นะครับ ก็องค์นี้ บี สิบห้า นะครับ บี สิบห้า ก็จะเห็นเส้นแซมนะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับ ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังครับ หลังครับ บี สิบห้า แล้วก็ บี สิบหก นะครับ บี สิบหก นี่ เห็นเม็ดทองไหมครับ เม็ดทองเห็น ชัดเจนด้วยตาเปล่าเลยนะครับ องค์นี้สวยมากนะครับ เส้นแซม เส้นลายเส้นสวยมากนะครับ คม คมชัดเลยครับ เส้น หน้านะครับ องค์นี้จะเป็น บี สิบหก นะครับ ด้านหลังก็ประทับตาครุฑนะครับ บี สิบหก นะครับ เห็นผงทองนะครับ ชัดเจนนะครับ ผงตะไบทอง แล้วก็เม็ดทองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บี สิบเจ็ด นะครับ องค์สุดท้ายนะครับ ของพิมพ์พระประธานนะครับ ก็จะเห็นเส้นแซมนะครับ หน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังประทับตาครุฑนะครับ พิมพ์พระประธานนะครับ ก็ตั้งแต่ บี สิบสอง ถึง บี สิบเจ็ด ก็หมดไปนะครับ มาดูพิมพ์เจดีย์ต่อนะครับ พิมพ์เจดีย์ก็องค์นี้ก็จะเป็น บี สิบแปด นะครับ บี สิบแปด นะครับ พิมพ์เจดีย์ จริงๆแล้วก็มีแซมนะครับ แต่ว่าผมก็ตีเพราะว่าเส้นทรงของซุ้มนะครับ ก็จะเป็นทรงเจดีย์พอดีเลยนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ประทับตาครุฑนะครับ องค์นี้ก็จะเป็น บี สิบเก้า นะครับ บี สิบเก้า ก็พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ ด้านหน้านะครับ ก็ด้านหลังก็จะเป็นประทับตากงจักรนะครับ ที่ผมบอกมีอยู่สององค์นะครับ ที่ประทับตากงจักร ก็จะเป็น บี สิบเก้า กับ บี ยี่สิบ นะครับ นี้ บี สิบเก้า นะครับ ต่อไปก็องค์สุดท้ายนะครับ พิมพ์ทรงเจดีย์ บี ยี่สิบ นะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับ พิมพ์ชัดมาก ก็จะมีเม็ดบางอย่างนะครับ ที่ถูกใส่ไว้นะครับ ตรงที่ด้านด้านหน้าพระพักตร์นะครับ ขององค์พระนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับ ว่าคืออะไรนะครับ แล้วองค์นี้ก็จะเป็นองค์เดียวด้วยนะครับ ที่เป็นทะลุซุ้มนะครับ นะครับ ทะลุซุ้มนะครับ เกศทะลุซุ้มตรงนี้นะครับ ด้านหลัง ก็จะเป็นอีกองค์นะครับ ที่ประทับตากงจักรนะครับ ครับก็ตอนนี้เราก็ดูทางกายภาพด้านหน้ากับด้านหลังไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้ากล้องขยายดูนะครับ จะเริ่มจากของ บี ศูนย์หนึ่ง นะครับ ผมก็จะเข้าในส่วนของขยายดูเนื้อ ขยายดูในมุมของความชัดเจนไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรา มาต่ออีก อี พี หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราต่อในของ อี พี นี้ให้มันยาวไปนะครับ อาจจะอาจจะ ทำให้การลงข้อมูลเนี่ยช้านะครับ ก็ขออนุญาต เดี๋ยวเรามาดูต่อในอีก อี พี หนึ่งนะครับ ขออนุญาตนะครับ ฝากฝาก ติดตามด้วยนะครับ อี พี นี้ก็ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ